มาติดตามเรื่องของผลพวงจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในวันที่ สาม พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ถึงแม้ว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะแพ้แน่นอนแล้วสำหรับศึกเลือกตั้งในครั้งนี้ แต่เจ้าตัวเองเรียกร้องค่ะ อยากจะให้มีการนับคะแนนใหม่ในหลายจุดด้วยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่วิสคอนซิน เพราะฉะนั้นทางกกตของรัฐวิสคอนซินเขาก็เลยบอกนะคะ บอกว่าถ้าเกิดโดนัลด์ทรัมป์ต้องการจะให้มีการนับคะแนนผลการเลือกตั้งใหม่ เขาจะต้องรับผิดชอบสำหรับค่าใช้จ่ายที่จะต้องเกิดขึ้นในช่วงของการนับคะแนนใหม่นั่นเองค่ะ โดยสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานจากเมืองเมดิสัน สหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนค่ะ ว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งแห่งรัฐวิสคอนซิน หรือ ดับเบิลยู อี ซี กล่าวว่าการนับคะแนนเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐประจำปี สองพันยี่สิบ ใหม่ทั่วเขตรัฐวิสคอนซิน จะมีค่าใช้จ่ายประมาณ เจ็ดล้านเก้าแสนดอลลาร์สหรัฐ คิดออกมาเป็นเงินไทยคุณผู้ชมคะ สองร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท ซึ่งทีมงานรณรงค์หาเสียงของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ตัวแทนจากพรรครีพับลิกันต้องจ่ายล่วงหน้า ถ้าเกิดจะร้องขอให้ตรวจนับคะแนนใหม่ค่ะ จากข้อมูลของศูนย์วิจัยเอดิสันผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการในเขตรัฐวิสคอนซิน ทางภาคเหนือตอนกลาง ว่าที่ประธานาธิบดีโจไบเดนของพรรคเดโมแครตชนะทรัมป์ด้วยอัตราส่วนต่างร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด หรือประมาณ สองหมื่น คะแนน จากบัตรลงคะแนนที่นับเสร็จแล้วร้อยละ เก้าสิบเก้า ซึ่งภายใต้กฎหมายของรัฐวิสคอนซิน ถ้าเกิดอัตราส่วนต่างของผู้ชนะคะแนนมากกว่ากันไม่เกินร้อยละหนึ่ง แต่มากกว่าร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ผู้ที่ได้คะแนนเป็นอันดับสอง มีสิทธิ์ที่จะร้องขอให้ทำการนับคะแนนใหม่ แต่ผู้ร้องต้องจ่ายเงินค่านับคะแนนทั้งหมดก่อนนะคะ ทางด้านของประธาน ดับเบิลยู อี ซี อย่างเมียแกนโวฟค่ะ ก็ให้ข้อมูลมาบอกว่าฝ่ายบัญชีของรัฐเนี่ยได้ทำการประเมินค่าใช้จ่ายในการนับบัตรลงคะแนน สามล้านสองแสนใบในรัฐวิสคอนซินโดยละเอียดตามข้อบังคับของกฎหมายแล้ว แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่เห็นจะมีสัญญาณบ่งชี้เลยว่าทีมงานหาเสียงของทรัมป์จะร้องขอให้มีการนับคะแนนใหม่หรือไม่ค่ะ